ไฟลงคำราม เอาละหยุดก่อน อันนี้มันเอาโคกไปไหนแล้วอ่ะ
17 นาที หมดเวลา
โอ้ยมันเปิดฝาไม่ได้ คราวนี้เราต้องเรียนนี่เดี๋ยว ร้อนร้อนอย่างกับไฟไม่นานเท่าไหร่
มัน
มันก็จะทำลายในทำลายไปกับใจ
วัน ตายแล้วจะเป็นน้อ ง
ยังจะมีความแค้นฉันความ เออ น้ำพิมพ์อันนี้มันต้องต่อ อันนี้รวมกันเป็นไม้ยาวเลย
วันนี้เป็นเพลงของมิชา เพลงของมิชาค่ะ เพลงนั้น
เอาละ
ที่อนุวัฒน์ของเพลงของเพลงชา
น้ำพิมพ์แป๊บนึง
ทำไม
น้ำพิมพ์ช่วยโยนของมาให้ตรงพี่หน่อย
คน เป็นหอทำไมฟันหวานนา
โยนของแรงมาก็ได้
นนาน แรง เรียกหา ไม่พอไม่พอไม่พอ
เอาอันที่ไม่ค่อยเจ็บดีกว่า ต้องลองก่อน
ไม่ใช่เพลงนั้นนั่นมันเพลงคาราลีไข่ ลีไข่ร้องเพลง
โยนแบบแรงๆเลยเดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆเลยอะ ใหญ่ๆเท่าไหนมาเลือกสิมาเลือกอุปกรณ์มาเลือก
เพลงอนุเวของเรา
บลูเบอร์รี่เขียว โดนัทโค้กช็อกโกแลต
ทำไม ของ
ไม่เอาแก้วนะ เอาแม็กโยนมาได้
ทำไม ทำไม
โยนมาแบบให้ตรงเลยนะ
เท่านี้ใช่ไหม เท่านี้ใช่ไหม
มาไงเอาถ้วย
ทำไม
แค่นี้ใช่ไหม
คนผู้ยาวทำไม คนผู้ยาว
ตีให้ได้หนึ่ง
ที่ลูกตาที่คนตาฉันไหม
หนึ่งอันหรือว่าสองสามอันหรือว่าหลายอันหรือว่าอันเดียวก็ได้หนึ่งสองสาม